สิ่งหนึ่งนะครับที่พวกเราเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะครับมาหน้ารัฐสภาแห่งนี้นะครับการยื่นหนังสือณวันนี้อาจจะดูเป็นการยื่นโดยอ้อมนะครับทำไมเราถึงไม่ไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะวันนี้เรารู้สึกว่ารัฐบาลนะครับบริหารงานอย่างผิดพลาดไร้วิสัยทัศน์นะครับไร้ทิศทางที่ชัดเจนนะครับเพราะวันนี้เราจึงมายื่นที่รัฐสภาเราถือว่ารัฐสภาแห่งนี้จะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนให้ได้เพราะรัฐสภาแห่งนี้มีสสที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนของประชาชน วันนี้เราอยากมาส่งเสียง ให้รัฐสภาแห่งนี้ได้รับรู้รับทราบยื่นผ่านท่านประธานสภาว่ารัฐสภาต้องเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนต้องทำหน้าที่นะครับท้วงติงรัฐบาลในนโยบายที่มันไม่สอดคล้องกับความเดือดร้อนของประชาชน วันนี้ประชาชนต้องการเงินสดในการเยียวยา แต่รัฐบาลกลับเอาเงินใส่แอปกระเป๋าตังค์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุเรศทุรังนะฮะ ประชาชนเดือดร้อนนับหลายสิบล้านคนแต่นโยบายที่รัฐบาลโอนเงินเข้าไปในแอปมันเยียวยาได้ไม่จริง ในแอปเหล่านี้ถ้าประชาชนไม่เติมเงินตัวเองเข้าไปอีกมันก็ใช้ไม่ได้มันก็ไร้ประโยชน์ นะครับ วันนี้การเยียวยาต้องทั่วถึงและเสมอภาคจริงๆประชาชนหลายล้านคนนะฮะ ได้รับความเดือดร้อนทุกสาขาอาชีพไม่ว่าอาชีพใดๆ แต่รัฐบาลกลับเยียวยาโอนเงินผ่านแอปและแอปเหล่านี้ก็ไม่สามารถกดเงินสดออกมาได้ เงินที่อยู่ในแอปไม่สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ไม่สามารถจ่ายค่าห้องเช่าพักได้ ไม่สามารถเติมน้ำมันได้ไม่สามารถซื้อแก๊สหุงต้มได้ ประชาชนต้องการเอาเงินสดไปใช้สอยสิ่งที่เขาจำเป็น นี่คือนโยบายที่ให้ที่สุดในโลกแต่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชากลับทำไม่ได้ นี่คือความอัปยศและความผิดพลาดของการบริหารงาน และวันนี้นะครับเรามาเรียกร้องต่อรัฐสภาให้เป็นปากเป็นเสียงนะครับช่วยท้วงติงนโยบายที่มันไม่สร้าง อะไรให้กับประชาชนได้เลย นโยบายแต่ละนโยบายที่ออกมาไม่ตอบรับต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นี่คือสิ่งที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องมาเรียกร้อง ต่อรัฐสภาแห่งนี้ รัฐบังคับให้ประชาชนจ่ายภาษี แต่รัฐกลับ ออกนโยบายแบบชิงโชค ประชาชนต้องแย่งกันลงทะเบียน วันนี้มันต้องไม่มีเรื่องของการที่ต้องแย่งกันลงทะเบียน วันนี้รัฐต้องจ่ายเงินสด ให้กับพี่น้องประชาชน และรัฐต้องเลิกนโยบายที่ไม่มีความจำเป็นในการบริหารประเทศนี้อย่างเช่นนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างกองทัพจะต้องยกเลิกอย่างเด็ดขาดในช่วงภาวะเศรษฐกิจเดือดร้อน นโยบายสร้างหนังรักชาติ300 ล้านก็ต้องยกเลิกไปอย่างเด็ดขาดคนไทยทุกคนรักชาติแน่นอนแต่ไม่ต้องมาสร้างหนังเอาเงินไปสิ้นเปลืองกับเรื่องพวกนี้นะครับ และอีกหลายๆเรื่องวันนี้นะครับรัฐสภาแห่งนี้ต้องเป็นปากเป็นเสียง ผมขอเรียกร้องไปยังสสฝั่งรัฐบาลทุกพรรค นะครับรวมทั้งพรรคฝ่ายค้าน จะต้องออกมาท้วงติงรัฐบาลให้ออกนโยบายที่สอดรับกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจน วันนี้เราไม่ได้มาม็อบแต่เราต้องการมายื่นหนังสือเพื่อบอกกล่าวกับทางรัฐสภาว่าประชาชนเดือดร้อนอย่างหนักหนา วันนี้ประชาชนหลายสิบล้านคนต้องตกงานกิจการขนาดเล็กธุรกิจ SME จะต้องปิดตัวลงเพราะมาตรการที่ไร้น้ำยาของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ธุรกิจขนาดเล็กกำลังจะล่มสลายลง ซึ่งประเทศไทยอยู่ได้เพราะธุรกิจ SME ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางแต่รัฐบาลไม่มีมาตรการในการเยียวยา ธุรกิจผับบาร์ผู้ประกอบการขนาดเล็กนักดนตรีได้รับความเดือดร้อน แต่รัฐบาลกลับไม่มีนโยบายใดๆที่มีความชัดเจน ทุกท่านครับ สิ่งที่เรามาวันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลจะต้องเยียวยาเฉพาะหน้าให้ทั่วถึง ในเรื่องของปากท้องประชาชน วันนี้นะครับเราก็เลยอยากมาส่งเสียงนี้ให้กับรัฐสภาแห่งนี้ได้รับทราบกันนะครับ